สวัสดีครับ นี่น่าจะเป็น อี พี ท้ายๆนะครับสำหรับการที่ รถเราจะอยู่ที่อู่ทำสีนะครับ เพราะว่าอาทิตย์นี้นะครับผมจะต้องเอาของเหล่านี้ ผมเตรียมไว้อยู่ในในลังละ ไปให้พี่ช่าง เพื่อที่จะ ประกอบร่างนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว เขา เริ่มทำสีแล้วนะครับ เขาเริ่มทำสีแล้วเมื่อ วันสองวันนี้เขาส่งรูปมาให้ดูนะครับไหน เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู อันนี้รูปที่ช่างส่งมาครับ แต่ว่า ก่อนหน้านี้มันก็มีดราม่านิดนึงนะครับ คือว่า เมื่อ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้ไปดูเลย เพราะว่า ผมมีธุระ ช่างเขาก็มีปัญหาพอดีเลย ก็คือว่า สีอะตอนที่ไปซื้ออะถ้าเกิดใครจำ อี พี ที่แล้วได้เนี่ยที่เราไปผสมสีมา แล้วผมเลือกเป็นสีประเภท กึ่งเงาใช่ป่ะ แล้ว พี่ที่เป็นเจ้าของอู่เนี่ยเขาก็ถามไอ้คนขายแล้วนะว่า เออตัวเนี้ยมัน มันใช้ที่ปั่นได้ไหม ที่ปั่นแล้วมันจะขึ้นเงาไหมร้านเขาบอกว่าไม่ขึ้นหรอกเพราะว่ามันเป็นกึ่งเงาอยู่แล้วอะไรเงี้ย ปรากฏว่า ช่างที่ทำสี ในอู่เขาปั่นปุ๊บโอ้โหเงาเลยทีนี้ เขาก็เลยเครียดมากกังวลเลยเพราะแบบว่า ผมก็ยังไม่ได้กลับไปดูไงแล้วก็ ช่างเขาก็เครียดเพราะว่ามันเหลือแค่กระป๋องเดียวแล้วเพราะว่ากระป๋องมันจะหมด ที่ผสมมาแล้วได้เกิดผสมใหม่ว่าอาจจะสีไม่ตรงอะไรเงี้ย เครียด ก็เลยให้ผมไปดู คืนวันนั้น ก็จะ ผมก็ไปดูประมาณเนี้ยเดี๋ยวขึ้นให้ดูแล้วกันว่ามันจะ เห็นบรรยากาศมันจะมืดๆหน่อย
แรกเนี่ยพี่เขา
ว่าเอาไปโอนหรือเอาไปขาย
ขัดปุ๊บแล้วมันเงาเลยนะเงาแวบเลยแล้วเขาก็เลยตอนนี้ก็เลยขัดออกเพื่อที่จะพ่นสีใหม่อีกรอบก็ช่างเครียดเลยครับ คือไม่ใช่อะไรเขา เขาไม่เข้าใจว่ามัน กึ่งเงาอะไรอย่างเงี้ยไม่เข้าใจว่าเราต้องการกึ่งเงา ด้านมาแล้วเขาขัดแล้วมันเงา ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเขาพ่นใหม่อีกรอบ
รู้แล้วมันเป็นเขาเรียกว่าอะไร ช้ำๆอ่ะ นึกออก มันจะออกช้ำๆอ่ะตะโกนตะโกนขาวปุ๊บมันจะออกช้ำๆเวลาเรามองข้างเนี่ยมันจะออกช้ำๆไม่ค่อยสวยไม่ค่อย
คือตอนนี้พอดีพี่เขาไปปั่นนะมันก็เลย มีอาการ เงาครับ เขาก็เลยต้อง
รถด้วย
ขัดแล้วก็เดี๋ยวจะต้องพ่นใหม่
ที่อะไรเงี้ยดูแล้ว
เพราะว่าสีอันนี้มันต้องพ่นแล้ว ไม่ต้องปั่น มันเป็นกึ่งเงา
มันก็มีขาวอย่างเดียวอะ
กึ่งด้าน
ขาวจ้วแต่ขาวออก ขาวเลยเหรอขาวจ้วมีแค่นี้ขาว ก็ ไม่รู้อยู่ที่จะเอาขาวจ้วหรือจะเอาออก แต่ถ้าขาวจ้วมันจะไม่ค่อยสวยออกออกสไตล์เบอร์เดิมมันน่ะสวยแล้ว เพราะขาวจ้วมันดูแล้วมัน มันรู้ว่ารถต้นประมาณนี้เลย
ผมก็เลย ผมก็เลยดูว่าเออมันก็ภาพรวมจริงมันก็โอเคแต่เหมือนช่างเขาเครียดไงเพราะว่าแบบ ปกติทำสีก็ออกไปก็ต้องเงาใช่ป่ะแต่ปกติมันเป็น กึ่งเงาอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะไม่ค่อยชินมากแล้วก็ปั่นไม่ได้ก็เลยบอกเขาว่าจริงๆแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันน่าจะต้องแบบ เก็บให้เรียบร้อยเลยแล้วเคลือบทีเดียวแล้วจบเลยอะไรเงี้ยช่างเขาก็เข้าใจแล้วสบายใจขึ้น ซึ่งวันนี้เราก็จะเอาตัวนี้ ไป ให้ พี่ช่างประกอบนะฮะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ผมก็จะเขียนไว้แล้ว นี่เป็นพวกขอบยางแบบขอบกระดูกงูนะซื้อมา พอดีผมได้ ได้แหลกมาอันนึง ก็ไม่รู้ว่ามันจะใช้ไซส์ไหนก็เดี๋ยวเอาไปให้แกดูกัน ถ้ามียาง ประตูซ้าย อันนี้เป็น ขอบ กระจกสักหลาดนะครับขอบสักหลาดบานสไลด์ มีทั้งหมด สี่อัน มาถึงอู่กันแล้วนะฮะจะเห็นว่ารถผมนี่จอดอยู่ตรงนี้นะครับ จอดรอต้อนรับอยู่แล้วนะครับ เปล่าเขารออะไร ไปเดี๋ยวเราลงไปดูกัน
มันง่ายมากนะ วางปุ๊บอยู่เลย
เอามันมีกิ๊บอยู่
<laughs> อ๋อ
ยังแต่ยังไม่ได้ยึดน็อตน็อตมันตั้งหลายตัว
อ่า
สามตัว
ลองใส่อันนี้ข้าง
จะถ่ายภาพให้คุณดูแค่นั้นเอง
ครับก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับการที่พามาเยี่ยมเยียนชมรถนะครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหลักๆก็จะเป็นการ ประกอบนะครับพอดี ทีแรกพี่ช่างเขาบอกว่าให้ ผมไม่ต้องเอามือจับมาแต่จริงๆผมซื้อมือจับไปแล้ว ก็เลยเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวค่อยเอามือจับมาให้แก ภาพรวมนะครับก็ประกอบก็คือเป็นการบอกตำแหน่งนั่นแหละว่าอะไรอยู่ตรงไหนเพราะผมไม่จะมี option เสริมอะไรอย่างเงี้ยที่มัน เกินเบอร์ไปสักหน่อยหนึ่งช่างเขาก็จะ ไม่แน่ใจว่า ว่าตำแหน่งไหนสูงต่ำเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยจะเอาแบบไหนเอาคุยกันให้รู้เรื่องเราจะได้ จัดการให้สวยงามนะครับ อันนี้เอ่อ ก็ใกล้แล้วล่ะเดี๋ยวจะมีขั้นตอนต่อไปก็คือ การเอารถไปทำทะเบียนนะครับไปจดทะเบียนใหม่เพราะว่าทะเบียนมันขาดอยู่ ก็ให้พี่เขาดูแลไปเลยแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้เดี๋ยว ต้องประกอบรถให้เสร็จก่อนน่าจะ อีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ย จริงๆมันก็อีกไม่กี่วันนี้ก็เสร็จแล้วล่ะถ้าของครบๆอ่ะ พอดีว่าของผมยังไม่ครบก็เลยตามนั้นแหละ ก็ ให้ดูรูปแล้วกันนะครับส่งท้าย